ไงเกมเสียมันไปไหน
นะครับ วันนี้
แล้วก็ไม่บอกกูไอ้
คลิปเดียวกัน
ก็งงว่าทำไม
ลูอาร์ททน
งงอะไร
ใช่
ทีหนึ่ง
เดี๋ยวเกมมึงต้องมีอันนี้แทนเอามาหนึ่ง
ตัวห้า
อ๋อต้องมี
ไม่นะสัตว์อัญมณี
เปลี่ยน หนึ่งใบ
มันเลือกเลยใช่ไหม
เปลี่ยนสี่
สัตว์อัญมณี
ลากประตู
ยังไม่ถึงเวลา
มี สัตว์อัญมณีครบ7อันอัญเชิญเรนโบว์ดราก้อนมา
เอ้ยไม่เชิญสปีดเด็กเรียนโบดากอนเนอร์
จริงมันก็มีมังกรเรนโบว์นะแต่มันไม่ใช่มังกรเรนโบว์ดราก้อน
จะเป็นกอเซล
เล่นไหมล่ะ
นี่ไม่ใช่เรนโบว์ดากอนนี่คือกอเซล
รอเด็ก
ไอ้ก็รู้ให้ดาบจอมมาร
ร่างอัลติเมท
นะดาบจอมมาร
สำหรับมัน
ดาบไม่ใช่ดาบ
ชาโดว์
อ๋อนึกว่าดาบ
เจนี่
ดาบวันสี
นี่ยังไงกอเซลอัลติเมทวะ
เริ่มก่อนนะเข้าเทิร์นจั่ว
เรียกว่าเชิญเรนโบว์ดราก้อน
ไลท์ จั่วหนึ่ง เปิดห้า
โบว์มันจะมี7
นี่ยังไงคอสิบใช่หกสีวะ
ทิ้งมา
ไม่รู้
แล้วเป็นตัวอัลติเมทคอสิบใช่หกสีเงื่อนไขคือมีหกสี
ผ่านเลย
กูด
บนพื้น
ก็ได้จวด ไลท์เป็นดีเคสกิล
เงื่อนไขตรงเป็นเงื่อนไขอัญเชิญต้องมี
สกิลทำงานเอา
มึงไม่มีคอให้มันแปะมันก็ตายนะ
การ์ดในมือหนึ่งใบยัสโซเกรดสามยัสโซงั้นเปิดเจ็ด
มึงต้องแปะให้มัน
หาผู้ผ่านดาราไม่เกินสอง
ไม่ไม่ได้ลดสองนะ
ไม่ได้ลด
สามสี่ห้า
เพราะมึงต้องมีตัวที่มีอันนี้อยู่ข้างล่างในสนามจะลดให้มึง
ต้องมีสีเดียวกัน
เจอสองใบ
ได้
เออ มึงลงมาไม่ได้แปลกเจมึงมันตายเลยนะ
ตายเลยนะ
ได้หนึ่งฟอส
มึงไม่ได้ให้ชีวิต
ต้องลงคอสามต่ำกว่าตอนเริ่มเทิร์น
ช่องแวน
ให้เกมขึ้น เริ่มเกมนี้เริ่ม
สร้างประตู
ไม่
ไม่จร
มาถ้าเลยิ
ง
มนุษย์สิ่งประดิษฐ์กันฟ็อก
ตี18 เข้าเลย ไลท์เช็คเกตหนึ่ง
ที่ฝรั่งเข้าเทิร์นจั่ว
ลำดับที่ 6
ไลท์ป่ะ วอเตอร์
ตี ทีหนึ่ง
ขอสกิลตัวบ้านหนึ่งดีทาย
ไม่จริงลงอัลติเมทคาออนเรียนโบ
จำ
ไม่จบเทิร์นฟื้นสภาพ
โดยการลด
ไม่ใช่ฟื้นตัวเดียวนะฟื้นทุกใบ
ฟอส ที่ขา
ที่เป็นสีขาว
ฟอสแบบ ตีเลย
มึงต้องฆ่าไอ้เหี้ยนี้ก่อนตัวแรก
เข้าเลย
ลงอัลติเมทคาออนเรนโบ
วาด เป็น
เช็คเกตสาม
ผ่านเลย
ไม่ถึงหก ตอนนี้เรื่องสกอตและสัตว์ตี
ได้แนนดอ ไลท์ก่อนคอยโนมินัส
กดเพื่อที่ตรงหกเกม สีแตกกันเป็นหกเกม
ลำดับที่8กาอุ่น
กราอุ่น เหี้ยรถถังควายยักษ์
ประเทศเลย25,000
หมาป่าเหล็กกับปืน หมาป่าเหล็กปืน
เข้าเลย
ไลท์เช็คเกตหนึ่ง
เชี่ยหนังสือ
คุณ
ไลท์
อ๋อหนังสือจริงๆด้วย
ฟอส เปิดห้า เจอ
แต่มัน X คืออะไรวะใน
ทิ้งมือหนึ่ง
ตรงคำอธิบายกายไอตัว
ทิ้งเป็น
double X อะ หน้า
อ๋อความแร
อ๋อ
ยิ่ง X เยอะยิ่งแร
เก็บสองจนหนึ่ง
2X คือแรมาก
แล้วไอเนี่ยล่ะ
เก็บนอร์มอนสองใบ
มอน
เก็บนี่ นี่
โอเค
เปลี่ยนล่าง เมื่อลงมาสบันหนึ่ง ชุบได้สองคน
เฮ้ยมันจบใต้กองนี่หว่าเฮียแล้วจบอยู่ตรงนี้
ใช่ ชุบเป็น
ใต้กอง
คนได้หนึ่งชุบหลัง หนึ่ง
ตีนี่ได้ไหม
สอง
ตีเท่าไหร่
เท่าไหร่
เก็บ
ลิงก็แท็ก
ไม่ได้
ไม่ได้
ไอ้สัตว์ตี รับด้วยเลือดหรืออะไร
รับได้เลือดอยู่แล้วต้นเกมเขารับได้เลือดกันหมด
เปิดห้า
ตี
รับได้เลือด
โอเคปล่อย
เอาดิ
เจอทิ้งเลย
รับวิญญาณของคุณไป
20,000สั้นใช่ไหม
สร้างประตู
แบทเทิลเลย20,000ได้เดี๋ยวนะขอโทษ เลื่อนลง ตด
Excel จ่าย3ลดไป2รับไป1เป็นเอาไปไว้นอกมือ
30,000 สองขีด
มันสี่ไม่เหรอลดสองอ๋อเหลือสามนี่หว่า
32,000คิ
เปิดท็อป3
25,000 35,000
คาตาบันหนึ่งเทค
ลดสามอะไร
เกตหนึ่งขึ้นหา
เอิร์ธ12 จักรพรรดิเทพแห่งปีมะแม่คอเรียส
เปิดห้าครับ
จักรพรรดิเทพ
นำอิมาจินหนึ่งใบเผ่าจักรพรรดิเทพรู้สึกมงคลหนึ่งใบ
ทิ้งหนึ่ง ทิ้งตัวมัน มันเปิดเลย56
ในไอ้ทาร์เราคืออะไร
เอาให้ดูด้วย
ไม่ป้องกันเข้าเลย
มาจาก
มี
ไอ้พวกในทาร์เราคืออะไร
เก็ต
ร้านไหน
เช็คดอพลังแวนส่วน
ไม่ใช่แทรสถังขยะ
เออแท้
23
แค
การที่มึง
บวก
สก็คือดรอปอะ
การที่ตายหรือใช้แล้วจะมาอยู่ที่นี่ที่เดียวกับเกมที่ใช้
5,000 เกตหนึ่งเป็นดอก
30,000
แต่อยู่ข้างล่าง
28
อยู่ใน drop ก็คือ drop อะ trash ก็คือ
สองคี
drop
เนี่ยถังขยะ
เอาจริงก็คือขยะเลยแปลว่าถังขยะ
30,000
ผ่าน
แม่งเงยชื่ออื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะใช้เข้าไปถังขยะ
ครับ
เอาไปนี้ขึ้นมือ
ถ้าจั่ว
เอ้ยกูไม่เรื่องจะบอกให้มึงฟังกันนะมึงจำได้ตอนนี้ไปนะ
ไลท์เทพสวรรค์ต้นกำเนิดอยู่
อะไรให้ดู
โอ้กูไปแล้วอ่ะ
15,000ไป
อยู่ที่นั่น
ไอ้ซากูไอ้นี่ไปอีมาจินมึงเอาขึ้นมือได้
ฟอสข้าง ไวรัสเทคคาตาบัส
เอามึงเอาขึ้นมืออ่ะ
เข้าโซ
แล้วโชว์ให้มันดูก่อนว่าจะให้ดูอะไร
จั่วหนึ่ง
อ่ะไปอ่านมัน
ไม่ต้องไม่ใช่
หนึ่งฟอส
ให้โชว์ไปนั้นให้ดู
ช่องแวน
เนี่ยไว้เหี้ยไม่อยู่มือมึงแน่เลย มีปะมี
ลัส
ไม่มีเหี้ย
คาตาบัสหนึ่ง จั่ว
เพื่อนหาดูก่อนประมาณคอร์ส 3 มามีปะ3
เมื่อกี่ใบนะ
หรือ 2อะไรจำไม่ได้
5 ใบ
ฟอสช่องแวน
กูไม่โชคดีขึ้น ไม่ใช่ตัวหนึ่งไม่น่าแบบนี้
เข้าโซด้วย เทคว่าโซบาสคุณลบกิน5 3ก็2
อันนี้อะไรเนี่ย
ได้แล้ว
มือวันไอ้เก่ามือเก่า
เฮ้ย
พอเปิด
ไอ้วัน เนี่ยมึงดูนี่นะมึงดูไว้มึงดูไว้
อ้าว
สามสี่
มึงดูจำไว้
ห้า
อ่านชื่อแล้วก็ดูตัวละครไว้
สามได
ตัวเดียวกันนะ
ดูไว้อย่าบอกนะเลย
ตัดมา
ตอนที่อาย
โอ้ลืม
ใช่อย่างที่มึงเห็นนั่นแหละ
ก็ซีด ก็คืออันนี้คือคนขับ
ไม่ใช่
พอ
อันเนี้ยมันตายแล้วมันก็ไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก
มันก็เป็นเฮียนี่
นั่นแหละ
โอ้ย ไอ้กอเลียส
ตีเลย 70,000 สามได้
เข้าเลยเข้าเลย
สภาพเดียวกับเอ็มเพลเลอร์เลย
สอง เจ็ดห้าแล้วก็ดอเจอร์
ไอ้เหี้ย
เข้าโซ
เป็นกันทุกคน
พลังข้างนี้จวน
เดี๋ยวหัว
โอ้ยเชี่ย
ให้ตาย
เกสอง
เป็นกันทุกคนตัวเก่งๆตาย
ไปเกิดใหม่เป็นสาว
มันเข้าเลย
43
น้อยประตู
สาม
ประตู
ฮิวฮิวไม่ได้
อยู่ไม่ได้
ประตู
พลังข้าง
กำแพงเมืองปราสาทวอลชีฟ
ข้างตีคีเดียว
มือกี่ใบ
ไม่ใช่มันคือประตู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พีจี
กูตีเลยโอเคผ่าน
แล้วจบแอคสเต็ป
ดึงกลับมาตายมาสมุน
จวด
ได้หรือเปล่าไม่ต้อง ไม่ต้องจ่าย
ตกใจ
โอเคไม่ได้ก่อน
เริ่มหนึ่งไม่ใช่ ศูนย์
Attack Step จบ turn เมื่อจบ turn เข้า draw phase อีกครั้งนึงจั่วการ์ดหนึ่งใบ
แปลว่าเธอได้ตรวจสอบ
กินสอง
การ์ดปั๊มมือน่าเกลียดมาก
จวดหนึ่ง ยิง
ถ้าเวลสองอ่ะการที่ลงดอกอ่ะ ลงตามเงื่อนไขเชิญฟรีด้วย
เก็บ
เดี๋ยวไปดูนะเงื่อนไขอะไรอะไรถูกทิ้งก็ได้ได้เชิญฟรีหนึ่งใบ
มือกี่ใบนะ
มือเจ็ด
เราไปเล่นกันแม่
ชุบได้สี่ใบ
ระวังนะ ระวังประตูไว้นะ ประตูวาซานมากเลยนะ
บนเส้นแต่ละภาพ
ลงนี่ ลงนี่
บอกไปแล้ว
ตี
ใช้กันตายนะคุณ
มันมีการ์ดกันด้วยเหรอ
เฮ้ยทิปหายแล้ว
กัน
นี่
ขอหนึ่งครับพี่ขอหนึ่งพี่
โซบาส
ไม่
จน
ตี ตี
คอม
ตายเถอะ
คอนี่ โอเค
ทำอะไรได้อีกไอ้เหี้ย
มีแฟดไหม
ตายที่
แพทเทิร์นเลย
ใช้แฟดไม่ได้
ไปบริโซนหน่อย
ออดไม่บอ
โอเค
ไม่พอวะเฮ้ย
อ่ะ
33
มีการ์ดก๊อปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
พอ
เอาเดี๋ยวแล้วสองเอาสองก็ได้เมื่อกี้เหรอ
ไล่
สองคี
ใช่ไวอันสไตล์
ปล่อยเลย
กลับขึ้นมือแบบกลับขึ้นมือ
คีพลังแวน
<laughs>
เกรดสาม
42,000
กูตีมันได้แฟดเนี่ยนะ
อ่า
40,000
ครับ
43,000
เฮ้ย
วัดหนึ่ง
เมื่อถึงโอเคมาถึง
มันจบเทิร์นแต่ปะ แต่มาหกเหรอ
ไม่
ควาย
ไม่จบต้องจบเซ็ต
ชี้ไอ้ควาย
มันตี56,000
จะด่ากูทำไม
ได้เติมยัง
อย่าพูดอย่าพูด
เติมยัง
แต่ละข้างอะไรตั้งนั้นเนี่ย
เลือดเดียว
มึงเติมเจมยัง
อะไรก็เติมยังไม่มี
ใช้มัน
37
เพื่อเธออิมาจินฟรี
27 47
ใช้เพื่อถึงอิมาจินนะ
37 37
เฮ้ย
45 45 บวก 3 48
วัดรู้จักคำว่าอมตะปะ
ปล่อยแวนเลยขี้ตาย
เชี่ย อ้ายแก
เฮ้ยไอ้ยีนี่มันตัวแตกนี่หว่า
เกียร์สาม
ลดไปหนึ่งจ่ายไปห้าเต็ม
ทำไมวะ
37
เดี๋ยวมันใช้เจมของพวกอยู่
บวก 18
อะไร
ไม่ใช่ว่าสาม
เดี๋ยว
อันนี้ไม่เป็นเดียวลดไปแค่หนึ่ง
45 48
ถูก
48ใช่ไหม
การ
มันดึงเจมมาตอนใช้การ์ดได้ด้วยเหรอ
43,000
ใช่
58,000
กูเพิ่งรู้เนี่ย ไอสัตว์ถ้ากูรู้ตั้งนานกูฆ่าเพื่อนกูไปแล้ว
PG
อันนี้คือไอ้นี่
มือกี่ใบอ่ะ
รอเรียน
5 บาท
ไม่ใช่มันอันนี้มันบอกว่าลดได้เท่าไหร่ผมต้องมี6ใบสามารถลดถึง6เป็น0ได้เลยแต่ว่ามีแค่3ใบสามารถลดได้แค่จำนวน3ครั้งเท่านั้นโดยการใช้เนี้ยเม็ดหนึ่งลด สมมติมันมีอันเนี้ย3มันมี7เม็ดอะจะคิดว่าลดเป็น0ก็ไม่ได้เพราะมันบังคับไว้ว่าลดได้แค่3ใบเท่านั้น
แล้วหนึ่งตัวมันลดได้แค่6ใบอ่ะ
15,000ใช่ปะ
ถ้ามันมีนะ แม็ก6
แปะพลังตีที่10,000
แต่ฟอสเยอะนะ มือสองอ่ะ ไม่ตายหรอก
ตีอย่าเพิ่งใช้เอฟเฟกต์ก่อน
ไร
เอาโซคอเนี้ย
แปะอะไร
แปะไลท์
คอร์สวันช่องแวน
มันจะไม่โดนบล็อกและไม่รับเอฟเฟกต์ด้วย turn นี้
สกิลลงสนามโซบัสสอง
มันจะบล็อกไม่ได้แล้วมันก็บล็อกไม่ได้ด้วย แล้วก็ไม่รับเอฟเฟกต์ด้วย
เราเพก
ฟอสช่องแวน
ปิดทุกเอฟเฟกต์กูไม่เอาสมมติว่ามึงยิงปืนใส่กู
เทคแวนคอม
กูไม่เอาอ่ะ
คอร์สห้า
ปืนเลี้ยวออก
กูแค่
สมมติ
หลังไม่ได้ดารา
ตีไม่ตาย ไม่จริง
พอวันเค
มันเปิด6ได้
อย่าเพิ่งเดี๋ยวบอกเดี๋ยวค่อยสบาย
ห้า
เออสบาย
ตี
ห้าได้
ทีหนึ่งทีเดียว
กันไหมกันไม่ได้ดีกว่ามันนอนหมดแล้ว มึงกันไม่ได้มึงมีแฟดไหม
ใจเย็นไอ้นี่กูร้อนแล้วกูอีก
พอโคเมล็อกสองไป
สีเหลืองอ่ะ skill เหลืองอ่ะ
มันแปะ มันไปเข้าโซ่13เข้าโซ่
การ์ดเวท skill ที่มี skill เหลืองอ่ะที่เรียกว่า Excel อ่ะ
ใจเย็นใจเย็นไรคอส
75,000 ได้
เข้าเลยผ่าน turn
เอาวะ
73 72
ทำไมมึงไม่ปรับประตูเป็นของอ่ะ
คี นี่พลัง ท้ายเช็คฮิวได้
แล้วมึงลืมจั่ว
ฮิวฮิวได้
โอ้โห
ดอพลังจั่ว
กูก็เอฟเฟกต์หมด
วันเดียว 33
<laughs> ลืมมันโกเลยพวกกูที่ลืม
ตีเสร็จเข้าโซ
เฮ้ย
พลังออนี่ 20,000ใช่ไหม
กระจอกแล้วพวกกู
ยืน33
10,000 20,000 30,000 40,000 56,000 63,000ตี
มาดิวะ มาเซ
แล้ว63ชน
ใจเย็นเดี๋ยวไปรอตีน
73
ได้
73
ด้วยพันด้วย5เจมจะมีพลังถึง20,000
83 ไม่ ข้างนี้เท่าไหร่
ด้วยความสามารถของ
ข้างนี้เอ้ยบวก5,000ด้วยอย่าลืม
สามารถชุบไปจิ้นได้
เอาไม่ดิมันออกมันต้องตีก่อน
ตัวเฉย
ข้างนี้โยไป2ลูก30,000 30,000 40,000 45
35 ได้สองลูกเลยอ่ะสองลูก
สองลูกใช่ไหม
สองลูก
ต้องแสดง บอกเลย
วอจีเ
45เนาะ
35เอ้ยไม่หนึ่งหมื่นใช่ 45
เวลา ฮ่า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 
เสร็จโอเคครับ ไม่น่าได้ฮิวเลย
เกมนี้มันจบเกินไป
สองใบ
อ๋อ เลเวลสอง แต่ไม่ได้เล่นอะไรเลย
เนี่ยตอนนี้นอนอยู่
แล้วก็ตื่นแล้ว
อ่ะกินสอง สวย ยิง
เรียกใครมา
แต่ดาราเปิดไว้ตลอดไม่ใช่เหรอ
เอ้ยยังเป็นการ์ดตื่นไม่เป็นรอยออกไปไม่ได้แต่ตัวนี้
เออเลย
เก็บนอร์มอนสองใบ
โอ้ยทุกคนจะไม่
อ่ะเก็บดี
เดี๋ยวพร้อมหนึ่งนะ
ครับ
ได้
ในเกมเด
หน้า
วัดหนึ่ง ชุบได้
อัพฮิวก่อน
งัดเลย
มึงทำอะไรได้มึงขอดูดีกว่าว่า
เคลียร์เกมกูหลุดเลย
ตั้งคอ
ฮิวในกองใบ
สวัสดไหนเดิม
เลเวล
บวกสาม
เอฟเฟกต์
เก็บ
แค่การไม่ได้
คนหนึ่ง
เลเวลสองไม่ได้
11
ไม่ใช่เลเวลมันจะมีเอฟเฟกต์ 3
5-1
บอยเลยสองใช่ไหม
สองกิ
อันบนนะคือเลเวลที่ต้องใช้เพื่อใช้ความสามารถ
คิตายยาดี
ไม่
ตาย
ก็จะหาแข่งสามารถกินได้ ใช่ไอ้เหี้ยตัวสตรีจัดไอ้เหี้ย
หิวไม่ออก
กู drop 6 ได้อะ
เนี่ยไม่ออก
กูดรอปผม
สมมติว่าคุณมีประตู6บานอะแล้วประตูทุก
โอ้ กี่นาทีนานอยู่